เอาละครับ นี่เอาของสวยๆงามๆมาให้ชมเหมือนเดิมครับผม หลังจากที่ ชมของไม่สวยไม่งามไปแล้วก่อนทำกับหลังทำครับนี่ครับทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้ผมจัดการทำเป็นหน้าสีหน้าสีผิวแลกเกอร์มันจะเป็นผิวกระจกครับก็คือการลูบโล้นครับลูบโล้นก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ซึ่งมันจะได้ความตึงของผิวงานขึ้นมา ชักเงาขึ้นมาได้แบบเหมือนกระจกเลยครับอันเนี้ยแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะก็เอาเป็นเปลือกส้มเหมือนเดิมก็ได้ครับ ซึ่งผิวเปลือกส้มก็จะเป็นเงาระยิบระยับระยิบระยับเล็กๆน้อยๆเหมือนสี standard โรงงานที่เขาพ่นมานั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผมแล้วผมชอบแบบนี้ซะมากกว่าครับผมก็เลยบอกให้ลูกค้าเอาแบบนี้ครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรครับผมก็จัดการให้เลยครับนี่ <laughs> ตัดสินใจเองครับทำเองครับ เดี๋ยววันรับรถเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับรถจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เขาจะพอใจมากน้อยแค่ไหน ผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ถามว่าวิดีโอนี้ออกไปแล้วเขาคงเห็นครับขอขอบคุณนะครับที่ไว้ใจทางอู่ผมช่างย้อยชลบุรีครับวันนี้ก็เอาสีนี้มาให้ชมครับเป็นสีเทา MU-X ตัวใหม่ครับผมแต่ผมจะบอกว่าจะให้เหมือน MU-X ตัวใหม่ 100% เลยเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะผมขึ้นสูตรของเนสันมาครับผมเป็นเครื่องผสมสีตามสูตรครับผมไม่ได้ไปผสมสีตามแผ่นเทียบ อันนี้ลูกค้าเข้าใจครับแล้วลูกค้าก็ไม่ได้ติเตือนอะไรเพราะลูกค้าอยากได้ประมาณนี้อยู่แล้วในใจเขา นี่ครับออกมาก็สวยสะดุดตาเขาด้วยเขามาดูแล้วรอบหนึ่งครับขอบคุณมากเลยพี่ดูสังเกตดีๆจะมีสีแดงๆปนอยู่ครับมุกของเขาจะมีสีแดงๆเหลียบๆครับผมมองไปข้างๆเนี้ย สวยนะครับสีเนี่ยผมว่าถ้าเกิดพ่นในรถซิ่งในบรรดาแบบ รถที่แต่งสาย clean น่ะผมว่าสวยเลยโหลดเตี้ยๆซะหน่อยสาย clean ไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องหวือหวาเท่าไหร่อะครับก็คือแบบเราดูไม่สกปรกตาแล้วก็ดูแบบสะอาดตาแล้วก็ดูแบบสบายตาดูไม่เบื่อสีนี้นะครับ รถคันนี้เดิมครับเป็นสีเทาออกเขียวๆครับผมอันนี้ลูกค้ามาให้ผมเป็นทำเป็นสีเทาเหมือนเดิมผมก็เนี่ยจัดการไปให้ครับซึ่งไม่ได้แจ้งเปลี่ยนสีนะครับในกรณีอย่างนี้เพราะในเล่มลงว่าสีเทาครับผมก็ทำสีเทาออกไปแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากกับการที่จะต้องเอารถไปเปลี่ยนสีได้เลยนะครับนี่ครับให้ชมดูรอบๆอีกทีครับความระยิบระยับของเขานี่ขึ้นมาแบบตึงสะดุดสายตามากเลยครับแตกต่างกับตอนแรกที่มาเลยครับ นี่ครับ แต่อย่าหวังกับผมว่างานผมจะ 100% นะครับกรณีอย่างนี้ผมไม่มีรำว่า 100% ครับผมเป็นงานซ่อมครับไม่ใช่งานผลิตออกจากโรงงานครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับช่างย้อยชลบุรีแต่เดี๋ยวครับผมกำลังจะบอกว่ารถคันนี้ที่เห็นอยู่นะครับไม่ใช่ฝีมือผมเป็นคนทำครับ ฝีมือลูกน้องผมเองครับหรือหลานผมครับชื่อว่าภูวนาถเนี่ยนะครับ จัดการให้หรือว่าน้องกายนี่แหละครับเป็นคนทำ เด็กอายุ18ครับทำได้ขนาดนี้ครับคุณคิดว่ายังไงบ้างครับ